มดปีทั 17, November, 19, umas, ้งลำโคลกุดใบกิ่ตัวกูพวนี้แหละกุลณ์นโนว์บอร์ยาร์บีนักการทั้งสนนัตักเพลโลนี่ตันั่คือดีลาซีขัดหน้าเชนคูเบิลตัดเดมเปงาซกองซีขรกาบในเชนบราดาหุบเขากาบเทติปีดีฟเซอร์แลนด์ขรกาบทางปัญธีดึกตลามิงลนอ่ะคดึกคอยเหตุะ ฉินบราลาฮุบเมมเบอร์ลากลมปีเด็บซเลนกัสไลกิมคันมังเน่สไลไอซจินอะมีคคยลงเฮรามเนสังพนหัมลาฮิงนาอภิคต์ละมิงลาโกมอะมีโคยเฮตาท้องนี่เล็กุลงาโนว์เบอร์นีเรดเฮน่าตดิมเน่ตายิงลักลัวขาลาทัเวงาดึกลาอกลมสก้าวซีฮารกาบเฮกเฮตาท้องนี่เล็กุลงาออตูบาลนิคุลนิควานหินลำลุตงติฮาร์กายลีทายเน่ ตดิมกบุยลำโลกลีสีน่าลงปุยเบนกะแต่งินเบนลาสิจังทูภัยตีเช่นปราราหุบเค็กเน่กาอธิลาอุ่มก้าอธิวิงาสกองสีรกาพลังซสมดีไส่ดึกทีอายัดง่ายบังหาเมื่อแดงูตลาอุลทางยากลอมป็นหินมาดูปิเพงคุยักสายพิวยานาลอมมอดี สังติเวงะทายอย่าลาสังติณะสปาชุลิเทอะไรที่อามังุ์ไทยล้อมเซ์มดบีเป็นคุยอาสกองสีโลกรมอันนาขดพยลงงะสาพิวยิเบนเฮเบอ nga ทายออกังล้อมตะลัมกะโลมดบีสีดียมสาพิวยธ่งาขักขลอมอติกุมตะกุมสังตีตุยอันกะตีมูสนาเฮอโบมไทยล้อมตะบึงมือลาตองตูขลัวสายพิวยิ่งแต่อือศัยไทยนะฮัมลา ส่ิวเปลียนปีลงงานเน่ปลิ้นนำคข็กเต้สังปุยไทยละออมแต่เพื่อยาเลโกกระทอนเึ็ทายุยซาลาบีบิไทยนำลาเลทุนเซสนาโคปิลนนำเขกเนบุญยงทีตอีลายุไทยแต่เฮตาสังติลนาหมังสปาชุลิเซทิลลาลายุไทยตีตุกุมลงงอนูนาลาออมซ่ต่เฮกบังลาใส่ิวยีธานาลุใส่ผิีเบนะป็ินนำเขกเตเตอเข่งไทยนำเน่ साख उखु बूथाई नामला अयोम हांग लीला ओम तला थांग या नो प्रथुम ना इंडिया राम न्यू दिल्ली कोपुई चनक्य आपलेया थौनी ले कोलेगा नोवेम्बर नि लिलीनHin खुइन खने पसरी लेमिनी सोमथुम थायवेंगा छिन पिल नाम थांग पखता अमा ओमना ईमा आदिक्ला मु उ तला मिंगला ओम आदिक्हेता पानुकिया कास्पा डेविड फनडलतान อามสมลีเลพันฮิตลามิงลาอมอันน uh> uh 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 ี uh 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 ้กดึกเน่โคหินทุมไทยเราป้อนโซนี้ตลาอินเดีย p o l i c ลทุีอักดึกกองเน่ตู่ไกที่อาศัยละมิงลาอมทันทีอักด็กโคเข้สิงะอเช็คเพอรอนี้มิงลาอมเป็เอตลาเชนรูฟิวจีคอมมตีนิวเดลฮิกาประธานล่อดำมตุปีดัมเตงะทวีอักดึกเดวิดวันลาลตันเฮฟลามเฮลตลามิงลาออม อดุคลันเวงาอมนาวังคุยกากมทางเขกลงโคอหมูปึงเดควรหินทุ่มไทมุ <hak iki> A, ่วลปดงเงาอิมลาเซดติอิบพายเวงตาอันนี้เตอามาอิมคุยยาสุดอันดุคลั่งแต่ละเดลิกากกมเปลี่ยนน้ำประคัดโลดอม่ผิีทั้งเทงลาทุ่ยอลีนาเช่นคบลก็เพลทเพงงาสีเด็บก็เพลทเมมเบอร์คือขรคับประคัดโล สิกันคือมือลาลำโปกะสอลดงะเป็นน้ำทางปัญธิเดึกตลาดมิงลโอมสกังซีโลทองที่เลกุลงาอัตบัลนิคุลลีหนี่นากัมเพลตเพงกะก็ตุกไปอาศัยนาวันยองเนี่ยบุมอดีทิลทีเยมีทางประคัตเนี่ยเป็นน้ำทางปัญธิดึกตีเป็นน้ำทางสิทุ่มโลบังหาดังลาอุมสกังซีโลวันยองเนี่ยบุมอดีดงะอักดึกเยมีกะโคกรข้าก็เวงะ สิเด็บกัมพล์เมมเบอร์ขึ้มขลกาประคัดลูยูคุยที่ขลกาประคัดเตงะลําโพอคอดะหยอากาดงะเป็นนัมสังปันธิดึกตลาดมิงลาออมอักดึกคุยเหตาอูใัยทางอักุมคุลกวนเน่มะมารซีอักุมสเรีตลาดยากลาอมอามีคุยเหรอเรวิลูชันะอุปังคุยลาอักุมทางลาอมที่ท้าวโปลงอันขว kabungyong pui kong khoy tala cideb complete ka olthang longa tungsak tehi ka bangla yu khui ti lumpok ka pathang he taun longa thongni le kuleng a pe borila cideb complete kharkab longa dimsa anilo lumpok aka sol do nga kaduk khlang panhi hamla teya myata mu o hamla tasaiya department khakne bungyong uthevati ti se upade chin at upadi bangla dan tat thai na ham ka sayuni tala complete lo thui pangana japan rama tanhina sai 1137 thak loi lang na pe ya myama fighter aung la an da one championship lo hall of fame Kudu de ape tala ming lo om hall of fame Kudu de heta one championship president chetri amalo kuduepekti angla and san he myama pilnam khakhamla ot koi la kom fighta pakhat tala chetri lo athui one championship lo ape horofame kudueheta kanun fighta khake atukti ape gula om angla and san heta one championship fighta khakuiya horofame kudue gadang apathum na fighta pakhat tala mi lo ແຕ່ມັນປຽບທຳອົນທັງກັນຕຸນຂັກສົວສາລະອົມໄງນະຄືນະສາດີມະ